มาอยู่ในนามช่างโจ้สายลุยนะคะ ขน ขนล้างร้านนะคะ ของล้างร้านลงไปแล้วก็จะประกอบนะคะ เขาก็จะประกอบ
บอกเลย
ประกอบเลยเราจะได้ยกเล็กขึ้น
ประกอบเลยประกอบเลย
ประกอบเลย
ผมจะไปประกอบนั่งร้านในที หันให้ผมหน่อยกัปตัน
<laughs>
อันนี้บอก
เรียบร้อยแล้ว
นี่นะ เอฟ ซี เราก็จะมาประเดิมเนาะ นั่งร้านใหม่ พี่น้อง
ออกใหม่
นี่
เราจะคีบแล้วแม่
เปิดใหม่เลยนะครับพี่น้อง
คือมีเฮอไอโจไปลง
โอ้ชั้นเดียวก็โอเคเนาะด้านหลังเนาะ
อัน ก็ได้คลิปหนึ่งอันนั้น
แต่ด้านหน้าสองชั้น
เพื่อมันไปลงแต่ก่อน
พอดีกระเทินนั้นให้ให้มันได้สองชิ้นนึงเอาตัวนั้นไปนั่มละ พอดีมันมาแล้วผู้อื่นไป
เอาเลย
พิการแม่นะ
หื
ได้นั่งร้านเรา
พิการ
เป็นเพอ
สะดวกสบายเนาะ
ผลิตเกิบเจ้าของ
โอ้ ใบวานส้นผุคอไว้
เอาใช้แค่พี่
เพราะไม่ว่ามันขำ
ยกมาแค่พี่เอาอันนี้ใช่ไหมทางหลังมันอ่ะ
มันไม่ได้ผู้
นี่นี่บ่
โปะโปะอยู่
ยกมาแค่พี่
นี่นี่บ่มีบ่
จัก
แต่เก้าเฮินยายเหยยคือบ่เบิ่งนะเฮินยายเหยย
โหนดพอมาแต่โหนดจ่าเฮ้ยคืนห้องโอยตายไป
เออมันถือเส้น
ผมก็ใส่นะ เนาะ อันนี้ เอาไปเสานุ่นไหม
<laughs> แถวนั้นได้เอาลงอีกค่ะมันสูง
เราจะทำการต่อเหล็กนะดีเดี๋ยวลุงถนอมไปต่อสายไฟมาเด้อ
เอาสายไฟให้เล่าค่ะ
ตัวแต่ใส่
เพื่อนเรา
น้องก็
สายไฟมาเดี๋ยว
กำลัง ต่อนั่งร้านนะนั่งเป็นชั้น
เดี๋ยวได้นี่
เมื่อกี้ว่าจะถ่ายเครื่องเดียว
ให้ถ้าไปแล้วกันก็ท้ายต่อเลยนี่
เหล็กอันนี้ หกจุดแปด
โอ้ยเสียวเสียวเสียวสังกะสี
ตอนนี้นะคะหลัง
เออ
เตี้ย
มาอยู่ตรงนี้เว้ย
ตอนนี้นะคะ
นั่งอยู่นี่ทั้งวันก็ได้
ทำการตัดเหล็กนะคะ
ถ้าใครอยากไปนั่งทางบ้านทางบนก็ได้
ที่จะทำ
ถ้าใครจะขึ้นหลังนี้ก็ได้
ท่อนะคะโครงนะคะหลังคานะคะ ก็ไม่รอช้านะคะหลังจากตั้งเสาเสร็จนะคะ
นะครับพี่น้องก็ ผมเดินไปเดินมาอยู่ครับ เอฟ ซี
<laughs> ช่างก็เดินไปเดินมา
ลืมของ
ตอนนี้ก็กำลังทำการ
ช่างต้องใส่ใส่ใส่หากระเป๋าใส่
เหล็กนะคะเพื่อที่จะตัดแล้วก็
อันเครื่องมือเด้อ
โอ้ลืมกระเป๋าเครื่องมือเลยเนาะ
งาน ขัดเอว
อืม นะพี่น้อง เอฟ ซีเดินไปเดินมาครับ
อันนี้ยัง
ปัดช่างตรงก็ต้องเดินไปเดิน
อยู่แถวนี้แหละครับ
อ่าจะ
มานะคะ
เอาไอ้ไหนเอา
เดิน
เอามาอีกตัวหนึงนี่
เล็ก
เอาตัวเด้ตัวนี้ตัดสองเมตรหกเจ็ดแปดเด้
อ่า
เอาเอาเส้นไม้ตัวนึง มาต่อเลย
เอาไปเค้กเอาเอาเล็กอันนี้ไปให้พ้นนะฮัม
ระวังขาเด้อ
เพิ่นเอาตัวใด เออเอาตัวใดก็บอกเด้อ
อันเมนมาตอนนั้นนะ
ก็จะได้ยกไปให้ <laughs> อันรู้จักอยู่แล้วเขาเคยทำงาน ใส่ งานตัดเหล็กแล้วนะคะ
แม่น เอาเอาเอาตัวไป
ตอนนี้ก็ทำงานที่บ้านนะคะ
ไป
ตอนนี้ก็คือทำการ เหล็กนะคะ
ไปไหน
ที่
ไปไหน
แต่ว่า
สิเป๊ะเด็กนี่แม่ สิเป๊ะใส่เด็กนี่แม่
พื้นฐานนะคะ
โอ้เอามา
ด้วยการ
เอามาแม่
มัดเหล็ก
เอามาตัวเจ้านี่แม่ มาใส่คือเอานี่ เป็นบ่ อืม อืมมาไม่เค้กแบบนี้
อืม
เราต้อง ลองฝีมือ เด็กใหม่นะ
โอ้ยน้องเค้กมันทำได้อยู่แล้ว
ฝีมือนะคะ หรือว่าน้องเค้กนะคะ
น้องเค้กเคยทำงานภูไม้ฮาวไม่รู้กี่ป
ฝีมือ
ไม่ใช่เขาชำนาญ
ี
ช่างเชื่อมนะคะ
หรอบ่
เขาชำนาญพอแล้ว
เรานั้นก็มีประสบการณ์
วันอาทิตย์วันเสาร์หยุดเรียนก็ไปทำงานที่ภูไม้ฮาวเนาะ
เราตาม
ปิดเทอมแห่งยาวค่ะ
อืม
ปิดเทอมใหญ่นะประจำคู่มือ
รอเลยสิ
อ่ะเราก็จะมาดูฝีมือ
ฝีมือน้องเค้กบ่
เอาเอาลงมาให้หน่อยนะกล้องนะ
อ่ะกล้องกล้อง
เห็นได้ข่าวว่าน้องเค้กเนี่ยทำงานก่อส่ร้างตัดเหล็ก
ใช
อ่า
เชื่อมเหล็ก นะถนัดในซีงานถนัดของน้องเค้ก เดี๋ยวเราจะดูเนาะ เอาเปิดไฟหรือเปล่า
น้องไอ้ <laughs> น้องไอ้
อ่ะลุย
อ๋อ
ยังยังไม่เปิดไฟ
เลยลูก
ใจเย็นๆเราจะมาดูน้องเค้กนะซีท่าน
ลูกเพื่อนมาก่อน
เชื่อมเหล็ก
นี่ไม่ต่าง
ต้องใส่ไหมหรือว่าไม่ต้อง
ใส่เลยใส่เลย
ใส่ต้องใส่
เหมือนช่างพงเลย
ก็จะมาดู
ถ้าเหมือนแล้ว
ฝีมือนะคะของน้องเค้กนะคะ
ได้อยู่
จะเชื่อมนะคะช่างเหล็กนะ
น้องเค้กจะเป็นคนเชื่อม
ผมก็จะลองฝีมือน้องเค้กนะคะตอนนี้
น้องเค้กอะปกติเขาทำงานก่อสร้างอยู่แล้วใน เอฟ ซีท่านอะเพ่อๆฝีมือเขาอาจจะดีกว่าเราอีก
ใช อืม
ใช่เรามือสมัครเล่นเราไม่ได้เป็นเป็นสายงานโดยตรงไง
นี่ก็ใส่แว่นตานะคะป้องกันสายตาเรียบร้อยแล้วนะคะ
เออ
นี่ เริ่มแล้วนะคะ
อ๋อต้องจับแบบนี้นะ เอฟ ซี ผมจะจำไว้ก่อน
โอ้มันจะตรงดีเนาะ
ใช่
โอ้เขาจับแบบนั้นเหรอ
ใช่
โอ้โห
อื มแรงแรงไฟแรง
ไฟแรงเกินเนาะ
เนาะ
ต่อดีๆเด้อเค้กเด้อคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะดูในนามช่องเจ้าสายลุยนะคะ
อืมแรงแรงแรง